ขอบใจ แล้วของฉันล่ะ
ทำไมต้องเอามาให้ล่ะคะ เราก็เป็นเด็กใหม่ด้วยกัน
ทำไม เขาเป็นหลานฉัน และฉันก็เป็นผู้จัดการ ทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์
เอ๊ะคุณออม ผมว่าเด็กฝึกงานที่คุณรับเข้ามามันแปลกๆนะ
เออ แปลกยังไงเหรอคะบอส
เขานามสกุลเดียวกับคุณเลยนะออม
เอ๊ะ อ๋อ เป็นญาติกันค่ะ เขาเป็นหลานออมเอง แต่ว่าออมไม่ได้ใช้เส้นใช้สายอะไรนะคะ เขาเป็นเด็กมีความสามารถค่ะ เขาเป็นเด็กดี เรียนก็เก่งด้วยนะคะบอส
เอ๊ะ ไม่เห็นมีผลการเรียนมาประกอบเลย
โรงเรียนยังไม่ให้มาค่ะ แต่ว่ามันไม่สำคัญหรอกนะคะ เรารู้ที่ความสามารถของเด็กดีกว่าค่ะ
คุณออม คุณก็รู้นี่ว่าทางบริษัทไม่รับคนนามสกุลเดียวกันมาฝึกงาน
แต่ว่ามันก็ไม่เห็นจะน่าเกลียดเลยนี่คะบอส
แต่ถ้าแผนกอื่นเขารู้แล้วเอาไปพูดมันไม่ดีนะ
ใครมันกล้าพูด ออมจะไปจัดการมันเอง ออมเป็นถึงผู้จัดการนะคะบอส
เอาล่ะเอาเป็นว่าผมอนุมัติแล้วกัน
ขอบคุณค่ะบอส ว่าแต่คนเดียวเหรอคะ
ใช่ตำแหน่งว่างให้ตำแหน่งเดียว
เอ้า ไหนบอกว่าสองไงคะบอส
อีกคนนึงผมอนุมัติไปแล้ว ก็เหลือแค่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวที่ว่าง
ตำแหน่งเดียวก็ตำแหน่งเดียวค่ะ ใครนะ
อ้าวคุณออมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
พาใครมาด้วยเหรอครับ
อ๋อ นี่โฟมหลานฉันเอง โฟมนี่พี่กีตาร์นะ
สวัสดีค่ะ
ที่เป็นเด็กฝึกงานใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ โฟม นี่โต๊ะทำงานของโฟมนะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามพี่กีตาร์ได้นะ
ค่ะ
ถามได้เลยพี่ไม่กัดหรอก นี่เราทำอันนี้นะเช็คดูว่ามันตรงกับไอ้อีกแผ่นหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่น้อย ออมต้องขอโทษจริงๆนะคะที่รับลูกพี่เข้ามาทำงานไม่ได้อะค่ะ พอดีว่าบริษัทเขารับมาตัดหน้าค่ะตำแหน่งมันเต็ม ค่ะได้ค่ะ งั้นเอาไว้เดี๋ยวออมเลี้ยงข้าวเป็นการขอโทษแล้วกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเห็นหน้าจริงๆเลยว่าใครมาสมัครตัดหน้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อดาว เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ใหม่ของที่นี่ค่ะ
นี่มานั่งนี่เลยเตรียมไว้ให้แล้วนั่งเลย
ใครสั่ง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
มี ลงไปเอาน้ำให้ฉันซิ
เออค่ะ
ขอบใจ
แล้วของฉันล่ะ
เออทำไมต้องเอามาให้ล่ะคะ เราก็เป็นเด็กใหม่ด้วยกัน
หืมทำไม เขาเป็นหลานฉัน และฉันก็เป็นผู้จัดการ ทำไมเขาจะไม่มีสิทธิ์ หรืออยากโดนไล่ออก
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปหยิบมาให้ค่ะ
เดี๋ยว เอาเอกสารชุดนี้ไปถ่ายให้หน่อย
เออ
เร็วสิ เขาใช้ก็ทำสิ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบใจ
นี่เธอ
คะ
ไปเอาผ้ามาเช็ดโต๊ะให้ฉันสิ ฝุ่นมันเยอะ
ค่ะ
เร็วๆด้วยล่ะ อย่าไปแอบอู้นะ ถูให้มันดีๆสิ แล้วมันจะสะอาดไหม
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อุ๊ย น้ำหก มาเช็ดให้ฉันสิ
ค่ะ นี่คุณออมทำอะไรคะ
อุ๊ย ขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พอดีมือมันลื่น มองหน้าฉันเหรอ มองหน้าฉันไว้นะ ถ้าไม่แน่จริง อย่ามาเรียกฉันว่าออมสิน
เปล่าค่ะ
เดี๋ยว คุณน้าค่ะ เมื่อเช้าโฟมเข้าห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำมันสกปรกมากเลยค่ะ
จริงสิ แม่บ้านเขาลานี่วันนี้ เดี๋ยวเธอไปล้างห้องน้ำต่อนะ ล้างให้สะอาดด้วย
เออหนูเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร หรือจะให้ฉันไปล้างห้องน้ำเอง
ดูสิคะ นี่ขนาดมาทำงานวันแรก ยังกล้าเถียงคุณน้าขนาดนี้ อีกหน่อย คงทำเรื่องให้คุณน้าปวดหัวแน่ๆเลยค่ะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปล้างเอง
ดูสิว่าจะทนได้ไหม
นี่ผู้จัดการครับ น้องเขายังเด็กอยู่นะทำน้องเขาขนาดเนี้ย เดี๋ยวเขาก็ทนไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้นะสิดี ฉันจะได้เอาหลานของฉันอีกคนหนึ่งเข้ามาทำงานแทน
นี่คุณน้าอีก5 นาทีเที่ยงเราพักกันเลยไหมคะ
ได้สิลูก หิวข้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นเราสั่งขึ้นมากินบนนี้ดีไหมลูก เราจะได้ไม่ต้องเดินไปไง
เหนื่อยไหมล่ะ สู้ๆนะ
ทำไมเราต้องสั่งขึ้นมากินด้วยล่ะคะ ในเมื่อเราก็มีเด็กวิ่งซื้อของอยู่แล้ว
เอ๊ะ อ๋อ นี่ น้องดาว
คะคุณออม
ไปซื้อข้าวให้ฉันกับหลานรักของฉันหน่อยสิ
อะไรนะคะ หนูต้องไปซื้อข้าวเหรอคะ
คุณออม ร้านมันอยู่ไกลนะครับ
อย่ายุ่ง ถ้าไม่ไป เธอก็ไม่ต้องมานั่งให้ฉันเห็นหน้า ในบริษัทนี้
ก็ได้ค่ะ ก็ได้
เดี๋ยว รู้เหรอว่าฉันจะกินอะไรอ่ะ
อ้าวน้องดาว จะไปไหน พักเที่ยงแล้ว คุณพ่อรออยู่เร็ว
อ้าวน้ามิวพอดีคุณออมเขาใช้หนูไปซื้อข้าวค่ะน้ามิว
อะไรกัน จริงเหรอคุณออม
เออ แล้วทำไมเหรอคะ ออมจะใช้เด็กฝึกงานไปซื้อข้าวผิดเหรอคะ
ผิดสิ ข้อแรก คุณไม่มีสิทธิ์ใช้ใครไปซื้อข้าว ไม่ว่าเขาจะอยู่ตำแหน่งอะไร และข้อ 2 เด็กฝึกงานที่คุณพูดถึง เขาไม่ได้มาฝึกงาน แต่เขามาในโควต้าของผู้บริหาร
ฮะ ผู้บริหาร หมายความว่าไงคะบอส
ก็คุณพ่อของน้องดาวเขาให้มาฝึกงานที่นี่ในตำแหน่งผู้บริหาร เพื่อให้รู้ว่าธุรกิจนี้เขาทำงานกันยังไง
แล้วคุณพ่อของคุณน้องดาวเป็นใครเหรอคะบอส
ก็ท่านทาวิน บอสใหญ่พี่ชายผมไง
ฮะ ลูกสาวของท่านประธาน
ใช่ น้องดาวทำไมเสื้อหนูเปียกแบบนี้
ลองถามคุณออมดูสิคะ
อุ๊ย น้ำหก มาเช็ดให้ฉันสิ
เดี๋ยวเธอไปล้างห้องน้ำต่อนะ
เออหนูเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร
คุณกล้าทำขนาดนี้เหรอคุณออม เสียแรงที่ผมไว้ใจ
ออมขอโทษค่ะ ออมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ขอโทษคุณหนูน้องดาวแล้ว
ขอโทษค่ะ ขอโทษ
มันไม่ทันแล้วล่ะคุณออม ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้ พาหลานคุณออกไปด้วย
บอส ไม่นะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอ
มันจำเป็นจริงๆออม ทุกอย่างพี่ก็ทำเพื่อครอบครัว
แต่มันตั้ง2 เดือนเลยนะพ่อ
ตื่นเต้นไหม ที่อาทิตย์หน้าเราจะแต่งงานกันแล้ว
ทะเบียนสมรสมันก็แค่เศษกระดาษ
ใจร้ายอำมหิต ไอ้คนเห็นแก่ตัว
พี่บอส น้องดาว พ่อมาแล้วลูก น้องดาว เร็วๆลูก น้องดาว พ่อ ทำไมพี่บอสกลับมาไม่โทรมาบอก
ก็อยากเซอร์ไพรส์ออมอะแล้วเจอหน้าเป็นไงล่ะ ดีใจไหม
ดีใจมากจ้ะพี่บอส พ่อ พ่อ
น้องดาว พ่อคิดถึงหนูมากเลยนะลูก
หนูก็คิดถึงคุณพ่อค่ะ
แล้วไม่คิดถึงแม่ของน้องดาวเหรอ หรือว่ามีคนใหม่
คิดถึง คิดถึงทุกลมหายใจแหละ
แล้วไป
อร่อยเหมือนเดิมเลย น้องดาว ได้มือถือที่พ่อส่งให้ยัง
ได้แล้วค่ะ
เอาไว้เรียนออนไลน์นะลูก
ค่ะพ่อ
แล้วของแม่ล่ะ
ของออมอ่ะสร้อยคอ2 สลึง พี่เก็บตังค์ให้อยู่ ใกล้จะครบแล้ว
ออมพูดเล่น ออมไม่ได้ต้องการอะไร ขอแค่พี่รักออมคนเดียวก็พอแล้ว
พี่สัญญา คำพูดของลูกผู้ชายพี่จะรักออมคนเดียวนะ
ออมเชื่อใจพี่โบ๊ทนะ ว่าแต่งานพี่โบ๊ทไซต์นี้อีกนานไหมอะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
จริงเหรอคะพ่อ แบบนี้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วสิ เย้
แต่ไซต์นี้เสร็จพ่อก็ต้องทำงานไซต์ต่อไปพ่อต้องเปลี่ยนไซต์ไปเรื่อยอะลูก
ว้าแล้วเมื่อไหร่หนูจะได้อยู่กับพ่อล่ะคะ
เออ
ไม่นานหรอกลูกพ่อเขาทำเพื่อครอบครัว
เออใช่ใช่ลูกทุกสิ่งทุกอย่างพ่อทำเพื่อครอบครัวนะ กินกินกินนะลูกกินนะกินนะ เยอะเลยลูก
ตื่นเต้นไหมที่อาทิตย์หน้าเราจะแต่งงานกันแล้ว
ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจความรู้สึกนี้พูดไม่ถูกเลยอะเฟิร์น
แล้วญาติทางพี่มากันเยอะไหม
น่าจะไม่มีใครอะเฟิร์นก็รู้ว่าพี่ตัวคนเดียว
ไม่เป็นไร การแต่งงานขึ้นอยู่กับเราสองคน เฟิร์นไม่คิดมากหรอก
ขอบใจนะเฟิร์น แต่พี่ขออะไรอย่างนะเฟิร์น
อะไรคะ
เฟิร์นไม่ต้องโพสต์ลงเฟซนะพี่อยากให้งานแต่งของเราเป็นการส่วนตัวนะ
ก็ได้ค่ะ
พี่รักเฟิร์นนะรักคนเดียวและสัญญาว่าจะรักตลอดไป
เฟิร์นก็รักพี่นะ
มันจำเป็นจริงๆออมทุกอย่างพี่ก็ทำเพื่อครอบครัว
แต่มันต้อง2 เดือนเลยนะพ่อ
ไซต์นี้เพิ่งเปิดหน้างานใหม่จะให้พ่อไปกลับไปกลับแบบเดิมพ่อไม่ไหว
2 อาทิตย์กลับมาทีไม่ได้หรอพี่โบ๊ท
ออมถ้าได้อ่ะพี่ไม่รอให้ออมบอกหรอกนะออมก็รู้ว่าพี่คิดถึงออมกับลูกมากขนาดไหน
ค่ะพี่โบ๊ท
จำไว้นะทุกอย่างพี่ทำเพื่อครอบครัว นี่เฟิร์น
คะพี่โบ๊ท
เสาร์นี้พี่ขอไปเยี่ยมบ้านนะ
แต่เสาร์นี้วันเกิดพี่ป๊อกไม่ใช่หรอพี่ลืมไปแล้วเหรอพี่โบ๊ท
อ๋อ ลืมเลย แล้วเฟิร์นไปคนเดียวได้ไหม ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยพี่ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านนานแล้วนะ
อ๋อเออจริงสิเฟิร์นไม่เคยไปเที่ยวบ้านพี่เลยงั้นเราไปเที่ยวบ้านพี่กัน
เออเออ พี่ว่าไปงานวันเกิดพี่ป๊อกก็ดีแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยไปเยี่ยมบ้านพี่กัน
อืมก็ได้ พี่ป๊อกจะได้ไม่โกรธด้วย
หรอ พ่อจะกลับมาวันไหนคะ อะไรนะคะ พ่อสัญญากับหนูแล้วนะ พ่อบอกว่า2 เดือนจะกลับมาไง ค่ะพ่อก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกแม่ให้ สวัสดีค่ะ
ฮะ อะไรนะวัน พี่โบ๊ทน่ะเหรอ พี่โบ๊ทบอกจะไปทำงาน เป็นไปไม่ได้ เข้าใจผิดหรือเปล่า เขาแต่งกันเมื่อไหร่ เดือนที่แล้ว ได้ งั้นเดี๋ยวเธอส่งรูปมาให้ฉันนะ พี่โบ๊ท
แม่ พ่อบอกเสาร์อาทิตย์นี้พ่อมาไม่ได้นะ พ่อติดงาน
ติดงาน หรือติดผู้หญิงคนอื่น
แม่ หมายความว่าไงคะ
น้องดาว เราจะไปหาพ่อกัน
ค่ะ แม่
พี่โบ๊ท
มาหาใครเหรอคะ
พ่อ
น้องดาว ออม
พี่มีลูกแล้วเหรอพี่โบ๊ท
เออคือ
แล้วผู้หญิงคนนี้อย่าบอกนะว่า
ใช่ ฉันเป็นเมียเขา แล้วนี่ก็คือลูกสาวของเขา
พ่อ ทำไมพ่อทิ้งแม่ไปแต่งงานใหม่ล่ะคะ พ่อไม่รักพวกเราแล้วเหรอ
10 กว่าปี มันไม่มีความหมายเลยเหรอพี่โบ๊ท ทะเบียนสมรสก็มี พี่ยังหนีไปแต่งงานซ้อนอีกเหรอ
แต่มันคนละเรื่องกันนะออม นี่มันเรื่องส่วนตัวพี่ ออมอย่ายุ่ง
ไหนว่าจะสร้างครอบครัว ไหนล่ะคำมั่นสัญญา
พ่อ กลับบ้านกันเถอะนะ
น้องดาวอย่ายุ่ง พาแม่กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้สำคัญอะไร มันก็แค่เศษกระดาษ
พี่โบ๊ท
พ่อ
ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอน้องดาวพาแม่ออกไปเดี๋ยวนี้
แม่กลับเถอะค่ะ
จำไว้นะพี่โบ๊ทกรรมมันตามสนองพี่แน่ เธอก็เหมือนกัน เป็นผู้หญิงด้วยกันแท้ๆ รู้ว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว ยังแย่งไปได้ลงคอ
พูดมากไปแล้วออกไป
แม่กลับเถอะค่ะ
ออกไปเลยไป เฟิร์น จบเรื่องแล้วเราไปงานวันเกิดกัน
ใจร้ายอำมหิตไอ้คนเห็นแก่ตัว
เฟิร์น
ต่อไปเฟิร์นจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แต่เรารักกันนะเฟิร์น
รักเหรอ สังคมเขาไม่ยอมรับหรอกนะ ถ้าที่ทำงานเฟิร์นรู้เขาก็จะไล่เฟิร์นออกพี่ก็รู้ว่าจุดจบของการแต่งงานซ้อนมันเป็นยังไง
เฟิร์น
พี่ยังมาทำร้ายเฟิร์นเฟิร์นต้องกลายมาเป็นคนที่แย่งสามีคนอื่น
แต่พี่รักเฟิร์นนะ
ออกไปไอ้คนเห็นแก่ตัว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปออกไปจากชีวิตเฟิร์น ออกไป
เฟิร์น เฟิร์นเฟิร์นฟังเฟิร์นเฟิร์นฟังพี่ก่อนเฟิร์นเฟิร์น เฟิร์น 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 เฟิร์นเปิดประตูให้พี่หน่อยเฟิร์น
จำไว้นะครับ เกิดเป็นผู้ชายทั้งที ควรให้เกียรติคนรัก โดยการซื่อสัตย์ไม่มักมากหลายใจ และเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับครอบครัว แม้ชีวิตคู่อาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่ถ้าพยายามปรับความเข้าใจกัน ไม่คิดนอกลู่นอกทาง ก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างยาวนานขึ้นครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน